มาคุยเรื่องบอลกันหน่อย
ครับ
คะ
จริงๆในเรื่องช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เกาหลีใต้เขาบอกโดนหนักเลยถึงขั้นว่าเขาเรียกอะไรนะ
คุณแม่
การเมืองการเมืองเข้ามาเกี่ยวหมดเลย
ใช่คือเกาหลีอะเขา
ใครเอาเกาหลีเขาอย่างนี้
เนอะ
เขาแน่เออเขาอย่างนี้ก็จำได้ป่ะมีอยู่ปีหนึ่งซองมินกับลงสนามบินแล้วโดนไอ้ลูกอมปลา
อยู่แล้ว อืมโดนปลาอืม
ใช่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 
ก็นึกว่าเปล่าเขาหิวให้ลูกอมไม่ใช่ <laughs> แต่ประเด็นนี้มันเดอะซันไปแฉ
เห็นไหม เอายังไงคุณแม่
ฉันไม่ค่อยอยากพูดถึงเดอะซันเท่าไหร่แต่
อืม
อืม
ว่าก็แต่นางก็ใจหนัก
อืมพี่โป่งอ่ะพี่โป่งเป็นคนพูด
คือเขาก็
ใจ
ปะเออ
ไม่ใช่เวอร์
จะโยนมาแล้วมันต้องเอาหน่อย
คืออยากเอาเป็นซีนเลยป่ะ
อ่า
เออ
คือเขาบอกว่าจังหวะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับปกติเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของแบบเขาเรียก
อืม
seniority ใช่ป่ะ
อืมอืม
อ่า
รุ่นพี่รุ่นน้องเห็นใน
อืม
อ่า
ซีรีส์เกาหลี
อ่า
ทีเนี้ยมันก็จะมีเหมือนกับว่าช่วงแบบกินข้าว dinner time ทุกคนก็จะต้องมานั่งกินด้วยกันแล้วก็แบบ
อืม
รีแลกซ์ตรงนั้นแหละเออ
เหมือนเป็นช่วงแบบ bonding สานสัมพันธ์พี่น้องในทีมชาติ
อืม
คุยคุย
ปรากฏว่าอีคังอิน
อืม
อ่า
ก็รีบกินแล้วจะไปตีปิงปอง
พี่ชายฮะ
พี่
ผมอยากไปตีปิงปองมากเลย
โอปป้า พี่อง
พี่ชายฮะผมอยากตีปิงปอง
ใบมันไปเลยมันไม่ขอ
อ๋อเอาเหรออ๋อ
เออเขาก็เลยบอกว่าซองมินเห็นก็แบบเฮ้ยยูมานั่งก่อนไปไหน
รีบไปไหน
รีบไป
เออ
เออ
ไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจะรีบไปไหนอ่ะมันยังไม่ถึงเวลาต้องตีปิงปอง
เออ ไม่ได้แล้วจะปิงปองรอ
เออ
เวลากินข้าวมันคือ
อยู่
ทรงไม่เหมือนละครคุณธรรมว่ะ
เวลากินข้าว
ไม่เหมือนเกาหลีเออ
ไม่เหมือนซีรีส์
เออเออเออต่อต่อ
ก็เรามาจากมหาวิทยาลัยเดียวกัน
เออเออครับครับ
อ่า
เจซีเจซีเจซีไน
อ่า
ตอบต่อเลยครับพี่ชายครับ
โอเคเสร็จปุ๊บก็ทรงก็เลยเหมือนเข้าไปห้ามเขาบอกว่ามันมีเรื่องถึงขั้นแบบผลักเพิกอะไรกันนี้นะ
อืมอืม
ใช่แล้วเห็นดึงโดนใช่ป่ะนิ้ว
แล้วเออซองมินก็เลยนิ้วซ้นก็เลย
อืม
เหตุการณ์เกิดก่อนรอบรองที่จะแข่งแล้วไปแพ้นั่นแหละ
ครับ
ที่จอร์แดนนะ
ใช่
ใช่อันนั้นประเด็นหนึ่งก็คือความบาดหมางในแคมป์อันที่สองคือเออเรื่องของชาวเขาเรียกสื่อเกาหลีใต้เขาตีข่าวแล้วก็
เออเออ อืม
ครับ
คนเกาหลีใต้ไม่พอใจว่าคลินส์มันอ่ะมันเป็นผู้จัดการทีมชาติเกาหลี
เขาบอกถึงขั้นว่าอะไรนะเวลาจะ
เออ
แต่
มีแมตช์ถึงบินมา
เออ
เ
ตอน
แล้วปกติก็อยู่
ออ
ซึ่งมันจริงนะ
อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
อืมซึ่งซึ่งอันนี้ไม่ work อันนี้ไม่ work
ซึ่งเขาก็แบบเวลาปกติก็อยู่อเมริกาพอจะมีอะไรก็บินมาเขารู้สึกว่าเฮ้ยจ่ายก็แพงชื่อเสียงคุณก็
อืม
เขาไม่มาดูฟอร์มนักเตะเลยเหรอ
เออทำไมไม่มาดูฟอร์มนักเตะ
อืม
อ้างได้ไหม
หน่อยแล้วมาอย่างนี้
ก็นักเตะทีมชาติเกาหลีใต้ส่วนมากก็เล่นอยู่ยุโรปป่ะ
เรียนยุโรป
เออ
ก็เป็นไปได้แต่แต่คือสุดท้ายตอนนี้มันต้องหาแบบคนลงอ่ะคนมารับจบอ่ะ
อืม อืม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 
เออแต่ที
แต่ซึ่งคริสมันอ่ะผมก็พูดตรงๆนะก็ไม่ได้โดนแค่ที่เกาหลีใต้นะก่อนหน้านั้นก็โดน
เออ
ใช่คือก็
ใช่
ใช่ป่ะ
งงเหมือนกันว่าเกาหลีใต้เอาเขามาทำไม
ช่วงช่วงที่เขามารับงานคุมเกาหลีใต้อ่ะพวกพวกบรรดาแบบพวกกูรูอะไรพวกพวก
อืม ไม่เห็นด้วยนี่
อืม
สื่อก็รู้สึกว่ามันมันจะใช่เหรออะไรเงี้ย
เออ
ใช่
คือมันมันเป็นเคมีที่มันไม่ได้กันตั้งแต่แรกนะ
แล้วถ้าใครดูเอเชียนคัพแบบเกาหลีใต้อ่ะคือบอลแบก
ทรงไม่ดี
โอ้นักเตะแบกโค้ชมากเอาจริงๆคือเขาก็นั่งง่ายแง่งยิ้ม
อืม อืม
ซอน
คนยิง
อืม
นึงมินมีที่ไหนนักเตะเล่นต่อเวลาพิเศษสองเกมติด
ก็ยิ้ม
อืม
อืม
ใช่
เล่นไม่ได้หรอกพี่
อืม
ใช่
ฟุก
อืม
ใช่
ใช่ป่ะ
อืมอืมจริงจริง
ใช่ แล้วเราเจอพ่อเราเจอพ่อซองฮึงมินที่ที่กาตาร์
เออ
อืม
อยู่โรงแบบเหมือนโรงแรมเดียวกันอะไรเงี้ย
นี่ถึงขั้นไปเจอพ่อซอนนึงมิน
คุณคุณมาฝากเนื้อฝากตัวอย่างนี้เลย
โอ้โหนี่ไป นี่ นี่ไปหาข่าวมาที่กาตาร์นี่ของจริงนะ
นี่กูคุยกับใครอยู่วะเนี่ย นี่ไปบอกว่าไม่ชอบเดอะซันกูว่าหนักกว่าเดอะซันอีกแล้วตอนนี้
เออของจริงว่ะ
เออ
อ่ะต่อต่อต่อ
เออนั่นแหละ
นี่ไม่เสริมแล้วนี่คือของจริง
เขาแล้วรุ่นน้อง
เออ
ล้วนๆเลย
ที่ไปด้วยกันเขาพูดเกาหลีได้เขาก็
อืม
อ่า
เลยบอกว่าคือพ่อซองฮึงมินอ่ะเคยสัมภาษณ์สื่อในประเทศบอกว่าเกาหลีใต้ทรงเนี้ยไปไม่ถึงแชมป์หรอก
อ่
อืม
เออเขาก็ต้องมองตามความเป็นจริงถูกป่ะ
า
อืม
และอย่างที่บอกพอปัญหาเยอะเนี่ยเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวเขาบอกว่าบรรดาพวกบอร์ดบริหารในทีมชาติ
ครับ
แถลงแล้วแถลงแล้ว
ใช่ไหม
ล่ะ
แถลงว่าปลดคริสมัน
ยังได้อยู่ป่ะ
ปลดก็ดีเพราะว่ามันไม่เสถียรแล้ว
อืม
ไม่เสถียรแล้ว
ผมว่าปลดมันจะไม่ดีสำหรับไทย
โอ้
อ๋อเหรอ
ไม่ปลดดีกว่าเออให้มันเล่นไปอย่างเงี้ยแหละ
เออ คือไม่ปลดอะทรงเนี้ย เอาจริงๆนะคือถ้าไม่ปลดทรงนี้กูพร้อมสู้มึงอะ
เออ
ถูก
จริง
เออ
จริงอ่ะ
ทรงไม่ดีทรงไม่ดี
ส่งอีจีไปสู้เลยบอกบอกอย่างเงี้ยบอกเพราะว่าคือโดยตอนนี้เอาจริงนักเตะไม่มีใคร
เออ
happy กับคลินส์มันเชื่อเช่นนั้นนะแล้วเป็นในกันเองมันแตกอีกอย่างที่บอกเรื่องรุ่นพี่รุ่นน้องเขาอะสำคัญมากและอีคังอินเองก็
อืม อืม อืมอืม จะโดนทัวร์ลงอ่ะเดี๋ยว
ถ้าเกิดมีเรื่องเออถ้ามีเรื่องกับซนฮึงมินจริงเงี้ยโอ้
อืม
ไม่แต่เขาก็ออกมายอมรับนะเขาก็มีบทสัมภาษณ์อีคังอินเองอะเออ
อ่ะก็ใช่แหละแต่ทัวร์ลงอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แต่ผมว่ามุมดีก็ยังมีตรงที่ยอมรับแล้วก็
ใช่ป่ะ อ่า
อืม
ขอโทษรุ่นพี่ว่าเออผมไม่ไม่ฟังเองก็เออขอโทษ
อืมอืม มันไม่ได้หรอกเพราะว่า
อืม
แฟนบอล
แกรู้ไหมว่าเรื่องอย่างเงี้ยที่เกาหลีอ่ะเขาเอากันตาย
ที่เกาหลีนะ
ซีเรียสมาก
เออ
ถ้าเป็นข่าวขึ้นมาประชาชนคือเอากันแบบ
อืมแล้ว
มันเคยมีนักวอลเลย์ผู้หญิง
แล้วซนแล้วซนเป็นคนที่ไม่เคยมีภาพลักษณ์เสียยัง่ไงยัง
ใช
วินัยดีทุกอย่าง
ไงคนก็จะก็จะ
ใช่แล้วคนเกาหลีใต้เขาคือแบบ
support ซนไง
mindset เขาคือมึงต้องเชื่อรุ่นพี่
อืม
ถ้ารุ่นพี่พูดแล้วไม่ฟังอันนี้คือผิดเพราะฉะนั้น
อืม อืม
อืม
เนี่ยอีคังอินก็ต้องออกมาขอโทษ
โกยในฐานะที่เป็นเป็นสไตล์เกาหลีอ่ะ
อืม
อ่า
เราเราซึมซับวัฒนธรรมแบบนี้ไหม มีไหม
โอเคครับผม
เออ
ไอ้สงจุ๊บ
เออ
จะโยนไปให้เขาทำไม
เออรับได้ด้วยนะรับได้ด้วยรับ
จะโยนไปให้เขาทำไม
เออ
ได้ด้วย
เออ
คือปกติเกาหลีอ่ะเราจะเห็นเอาจริงผมเห็นโค้ชส่วนใหญ่เป็นคนเกาหลีก็เยอะนะ
เออ ล่าสุดเป็นโปรตุเกส
อาจอาจจะถ้า
อ่า
อ่า
รุ่นใหม่ๆเป็น
อืมอืมอืม
ตอนนู้นใช่ป่ะเออ
อืม
อืมอืม
เอ
เราเราคิดว่าเราจะเห็นมูรินโญ่อย่างนี้ไหมมีโอกาส
อ ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
ไม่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 
ไม่ใช่เหรอ
คือถ้าณตอนนี้นะคิดว่าเอาเอา เอาโค้ชเกาหลีมาทำก่อน
ใช่ไหมเออ
อ่าเออกัดตาทับไปก่อน
อืม
อืม
เออก็ ก็ไม่รู้นะแต่ถ้ามีคริสต์มาสอยู่เราก็ไทยเราก็พอได้นะ
เอานะ
อืมอืม
สู้นะ
เออ
อืม
อ่ะก็
อ่ะก็ลองดู
นะถือว่าอ่าเดี๋ยวไทยเราก็รอความเปลี่ยนแปลงเขาจะแข่งยี่สิบ
ใช่เขาขายบัตรแล้วนะคะ
คือ
เอ็ดกับยี่สิบหกมีนา
อืม
อ่าคือตอนเนี้ยสิ่งที่จะทำให้เราเสียเปรียบคือเราจะไม่รู้แล้วเขาจะมายังไงไง
อ่าจริง
แท็กติกไหน
จริง
เออแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ปลด
อืม
เราเห็นแล้วว่าเขาเขาเขาเกิดอะไรขึ้นบ้าง
พอรู้
อืมอืม
ความความเป็นสมัครสมานสามัคคีหรือวิธีการไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อันเนี้ยมาคุยย้อนนะคือวันมาเลวันที่เขาเล่นกับมาเลเซีย
อืม อืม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 
เราดูเรารู้สึกว่าเขาเขาเขาเลี่ยงเพื่อจะหนีนู่นนี่นั่นจำจำได้ไหมคือบางลูกเสียง่ายไปแต่เฮ้ยพอมาคุยมาคุยย้อนหลังทีเฮ้ย
อ่า อืมอืม หรือมันหรือมันหรือมัน
เหมือนไม่ใช่เหมือนได้
มันไม่
จริง
เท่านี้
มันได้เท่านี้วะอะไร
อืม
ๆอืมอืมอืม
อย่างเงี้ยเออ แล้วเดี๋ยวก่อนเจอเกาหลีเราเปลี่ยนเหมือนกันกลัวเกาหลี
ให้อย่าพึ่ง
โอ้
รู้อาจจะแบบ
ชิปหายเลยนะ
มุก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 
เอามุกมุก
อย่าพึ่ง
มุกครับ
ก็
อย่าพึ่ง
รอติดตามนะยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบหกพี่ฟุ๊กจะไปพากย์ที่สนามเลย
ครับ
โอ้โห
<laughs> ไม่ได้ไปไม่ได้ไปครับ
ไม่ไปอ๋อโอเคครับเอออ้าว
เออข่าวกันได้เพราะ